โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NTK Zleep Channel นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำการสอนโหลด SausageMan เซิร์ฟจีนนั่นเองเนี่ยที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ผมก็คือผมอยู่ใน SausageMan เซิร์ฟจีนเนาะหลังๆมาเนี่ยหลายๆคนผมเห็นนะว่าแบบอยากจะลองเล่นเซิร์ฟจีนบ้างผมก็มาทำคลิปสอนโหลดเลยด้วยกันเนาะซึ่งซึ่งผมขอบอกก่อนนะครับผมจะไม่ทำวิธีโหลดให้นะแต่ว่าผมจะขอเป็น insert ภาพขึ้นมาแทนแล้วผมจะอธิบายไปแล้วกันนะเพราะว่าผมกลัวติดเรื่องของลิขสิทธิ์แล้วก็สิทธิส่วนบุคคลนะ YouTube เขาค่อนค่อนข้างเคร่งเครียดอะเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีโหลดกันดีกว่าว่า SausageMan เซิร์ฟจีนโหลดกันยังไงนะโอเคไปโอเคครับขั้นตอนแรกนะก็คือเราต้องทำการเข้าไปที่ Google ก่อนนะแล้วก็พิมพ์ไปว่า TapTap ซี เอ็น นะหรือมันย่อมาจาก TapTap China นั่นเองนะ TapTap เซิร์ฟจีนนั่นแหละนะพอเรากดเข้าไปเนี่ยแล้วก็เข้าที่เว็บตัวนี้เลยนะก็กดเข้าไป หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีให้กดดาวน์โหลดนะแล้วก็กดตรงเนี่ยตามตามรูปที่ผมขึ้นเลยนะก็กดไปเลย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็รอมันโหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะโอเคขั้นตอนก็มีประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมเข้า TapTap เซิร์ฟจีนให้ดูเลยแล้วกันโอเคเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนก็เข้ามาที่หน้าแท็บอันนี้ผมทำตามผมได้เลยผมดูแล้วก็คือหลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เนี่ยเป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะก็เนี่ยง่ายๆเลยแต่ตอนเข้ามาเนี่ยเราก็ทำการสมัครผูกอีเมลอะไรให้เรียบร้อยนะก็ถ้าใครสมัครไม่ได้เนี่ยก็ คลิปนี้ผมไม่ได้มาสอนสมัครนะก็ไปดูคลิปอื่นได้นะคลิปอื่นก็หลายๆช่องก็มีคลิปที่สอนสมัคร TapTap อยู่นะโอเคเมื่อดาวน์โหลด TapTap SausageMan เซิร์ฟจีนเสร็จตรงนี้เราก็ search ได้เลยนะว่า SausageMan เดี๋ยวผม search ให้ดู โอเคพอเราทำการ search SausageMan เสร็จเนี่ยก็จะขึ้นมาสองเวอร์ชันนะก็จะมีเวอร์ชันที่เป็นไออันแรกนะก็จะเป็นเวอร์ชันตัวเต็มซึ่ง ก็โหลดตัวนี้มาเล่นนะส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนี่เลย SausageMan Serve Beta นะก็ SausageMan ตัวนี้จะแหวกแนวไปจาก SausageMan ธรรมดานะก็เดี๋ยวไว้ผมทำคลิปมารีวิวแล้วกันนะว่าตัวนี้มันเป็นยังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแล้วก็ทำการโหลดและเข้าเล่นได้ปกติเลยนะโอเคครับกลับมาที่หน้า SausageMan Serve จีนนะขั้นตอนก็มีประมาณนี้เลยวิธีโหลด SausageMan Serve จีนง่ายมากนะท่านผู้ชมคือจริงๆผมไม่ต้องทำคลิปสอนโหลดก็ได้เนาะแต่ก็ทำไว้เผื่อคนที่แบบไม่รู้นะแล้วก็อยากลองเล่นนะซึ่งถามว่า SausageMan เซิร์ฟจีนมันมีอะไรดีก็พูดได้เลยครับว่าไม่ได้ต่างจากเซิร์ฟไทยเลยนะเพียงแต่ว่าเซิร์ฟจีนเนี่ยก็จะมีอีเวนต์หรือกิจกรรมที่นำหน้าเซิร์ฟไทยไปนิดเดียวเองนะแต่ถ้าให้แนะนำเนี่ยผมก็เล่นเซิร์ฟไทยดีกว่าเซิร์ฟจีนก็ปล่อยให้คนที่ประเทศเขาเล่นกันเถอะเซิร์ฟจีนเพราะถ้าไม่เล่นเซิร์ฟจีนเนี่ยมันจะมีเรื่องปัญหาของการ ping นะเพราะว่าผมเล่นไปหลายครั้งก็ ping มากเลยนะถ้าจะไม่ให้ ping เนี่ยเราก็ต้องย้าย วี พี เอ็น ไปทางประเทศเซิร์ฟจีนเขาหรือฮ่องกงอะไรประมาณนั้นที่ไม่อยู่เครือข่ายแถวๆนั้นนะก็จะเล่นได้ไม่ ping นั่นเองแต่ส่วนตัวผมไม่ได้เล่นเซิร์ฟจีนนะนะก็โอเคครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะมาสอนโหลดแล้วกันเนาะก็สามารถไปลองโหลดเล่นกันได้นะโอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและสำหรับในตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ไปก่อนแล้วเจอกันตอนต่อไป